อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม Red Saster TV วันนี้อยู่ในเกม ทุยไม่ได้อยู่ในเกมนะ วันนี้ก็อยู่ในการแถลงการนะ ก็คือว่า channel ผมนี้ก็จะไม่มีคลิปลงอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ เนื่องจากอะไรเนี่ยเหรอ เนื่องจาก เนื่องจาก เอ่อ เนื่องจาก ยังไงอะโทรศัพท์ผมมันหน้าจอร้าวนะ แต่ท่านผู้ชมคงไม่เห็นไม่เห็นนะ นะ มันก็เป็นเรื่องที่จีจีเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องขออภัยนะฮะ ก็จะพยายามนะฮะ ตอนนี้กูไม่มีตังไง ไม่มีตังเก็บซ่อมไงชิบหายแล้ว กูบรรลัยแล้ว ก็โปรดรอกันนิดนึงนะครับ ใครที่อยากจะดูคลิปของผมนะฮะ ก็รอกันนิดนึงนะ ก็นะ ก็ทำใจนะ มันแตกมา รอบแรกเลยนะฮะ ไอโทรศัพท์อันนี้นะ ก็จะพยายามซ่อมนะ ก็จะให้ที่ร้านอ่ะเขาไปซ่อมให้นะ แต่ผมก็พยายามเก็บตังค์อยู่นะ ก็รอกันนิดนึงนะ ก็ไปดูของ channel เพื่อนผมเลยนะ ก็มันชื่อว่า Gz Gamer TV แล้วก็ SasterKung YT นะ ก็ไปดูคลิปมันเลยนะ สนุกนะ รับรอง รับรองนะ อ๋ออแล้วก็มีคนหนึ่งครับ G Rock Gamer นะ ก็ไปติดตามมันด้วยนะสามคนนะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ